ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เมลเบิร์นแล้วนะคะ เราคืนรถจากที่ทัสมาเนียแล้วก็ขึ้นเครื่องบินมาที่เมลเบิร์นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นี่แล้วแล้วก็เราจะมาเข้าห้องเอ่ออะไรนะเหมือนคล้ายๆคอนโดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คอนโดว้าวว่าเข้าไปจะว้าว
เพื่อเธอ
พอแล้ว
ฮะ
ว้าว
ว้าวไหมคะ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟก่อน
ว้าวมากเลย ว้าวมากเลย
เสียบการ์ดยัง
Oh my god Oh my god
เสียบการ์ดยัง
Oh my god Oh my god ใช่ไหมคะโอ้
เสียบการ์ดยัง
ย อันนี้กาการ์ดนี่
อืม
ว้าว
สวยไหม
ไปดูห้องน้ำทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดู plan นะคะ อันนี้คือประตูเข้าห้องแล้วก็เข้ามาแล้วก็จะเจอโต๊ะแบบ
อันนี้ประตูเข้าห้องค่ะ
เหมือนโต๊ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ๊ยลูกตุ้มหมอนหล่น
แม่ไม่เอาอุ้ย หมอนหล่นหมอนหล่น
แหลมแหลม
ต่อค่ะ นี่รอคนยกกระเป๋ากันค่ะ
นี่เราเข้ามานะคะแล้วก็จะมีแบบเหมือนแบบใครที่มาใครที่เรียนออนไลน์ก็สามารถนั่งโต๊ะตรงนี้ได้แล้วก็ทีวีใหญ่มากแล้วก็
อือหือ
นั่งตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ดูทีวี
อือหือ
อ่ะแล้วก็มีวิวด้วยเรามาดูวิวหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ๋อหายไปไหนอ่ะอ๋ออ๋ออยู่ไหนอ่ะอ๋อทางนี้ก็ได้ค่ะดูสิอุ้ยเราเห็นเราเห็นที่เขาทำแม่ครัวเลยนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ นี่ห้องครัว เนี่ยรถไฟวิ่งอยู่ตรงโน้น
เห็นไหมคะที่เขา ใช่ เห็นไหมคะที่เขาทำอาหาร
ค่ะ เห็นค่ะข้างล่างนี่ตรงนี้
แล้วอืมนี่
อ่าฮะ
เราเห็นเขาทำ
โอ้โหป๊า
แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน เอออะไรนะ
ป๊าจัดให้ค่ะ
อันนี้เหมือนครัวญี่ปุ่นนะคะ นี่คือครัวญี่ปุ่น Oh my gosh มันก็จะมี เอ่อ
ดีมากเลยอ่ะ
oven
น่าจะเป็นของคนจีนป่ะ
แล้วก็โอ้โห โอ้แม่
เขาปล่อยเช่าฝรั่ง
แม่มาดูนี่สิคะ เปิดมาก็จะเป็นตู้ มีตู้เย็น
อืมเขา built-in เก็บให้
<laughs> รับ
อุ้ยมีนมให้สองกล่อง
อุ้ย นมให้สองกล่องข้างบนมีไหม
เขารู้ว่ามีเด็กมาไง
ข้างบนก็เหมือนจะมีน้ำแข็งนะ
วันนี้ก็มีระเบียง
จริงเหรอ
โอ้ น่าสนใจนะ
ว้าวระเบียง นี่ค่ะนี่ระเบียง
เตียงนอนค่ะ
อื ม
เป็นยังไงคะ
อืมวันนี้ก็มีระเบียงเปิดไปโหมันมีวิวเยอะมาก แล้วก็นี่คือกระจก
เออกระจกเยอะมาก
นี่ค่ะ เดี๋ยว EP สองนะคะเราจะเล่นซ่อนแอบกับแม่อ้อนะคะ
อันนี้เป็น
แล้วให้แม่อ้อเป็นคนหาเราแล้วก็เราแอบหลายๆที่เลยนะ
<laughs> โอ้กี่ห้องนอนอ่ะ
สองห้องนอน
เออไปดูอีกห้องสิคะ
ไปดูอีกห้องนอนหนึ่งดีกว่าอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
เดี๋ยวเราต้องออกไปหาอะไรกินนะคะ วันนี้แบบมีเรื่องเล่าเดี๋ยวของขวัญต้องเล่าให้ทุกๆคนฟังหน่อย
อ๋อ
อันนี้มีอ่างอาบน้ำมีห้องน้ำนะคะ
มีอาหารน้ำด้วยนะคะ
แล้วก็มีชักโครกค่ะ
นี่ โถชักโครก
สวยไหมคะ
เนี่ยห้องห้องขนาดนี้กำลังดี
เลขค่ะ
เนาะ
แล้วก็นี่ค่ะ
เพราะว่าน่าจะยี่สิบแล้วมั้งนี่
มีอีกนะคะ
อู้สองห้องนอนสองห้องน้ำเลย
สอง
นี่มันอยู่ใน
นะคะ
ห้องน้ำ
เมืองไง
นี่ค่ะหนูอยากนอนห้องนี้คนเดียว
อืม โอ้ได้เลยค่ะ จัดให้ขอบคุณป้ายัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแค่นี้เหรอ ขอบคุณแค่นี้เหรอ มา มา
หนูอยากนอนคนเดียว
เธอได้นอนคนเดียวแน่
นี่
อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังตรงนี้
ขอถอด
ว่าวันนี้ไม่ต้องถอดแล้วเดี๋ยวจะออกไปแล้วค่ะลูกหิว อ่ะ เรามานั่งตรง living room ก่อน วันนี้เราทำไมนะ
เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
อ่ะ <laughs> ไม่กล้าคิดยังไงนะคะ ก็คือว่า
ถ้าไม่เอาเราแล้วกันหนู
ที่อ่าอะไรนะ เราจองสายการบินเจสตาไว้เนาะขากลับจากทัสมาเนียใช่ป่ะเออเราจองแบบมันเป็น
อากาศอย่างเดียว แต่ว่าจากโฮบาร์ตมาเมลเบิร์น
low เออมาโฮบาร์ตมาเมลเบิร์นแล้วก็มันเป็น low cost แล้วเสร็จแล้วเขา cancel flight บิน
อยู่ดีเขาก็ cancel เลย
มันส่งเมลมาตอนสามทุ่ม
เออเขาส่งเมลมาตอนสามทุ่มแล้วเมื่อคืนเราหลับแล้ว
เราหลับมันตอนกี่ทุ่มของขวัญ
สองทุ่ม
สอง <laughs> แล้วปกติทุกครั้งเราอะ
นอนแม่งดึกกันเที่ยงคืนนะ
นอนดึกมากเที่ยงคืนตีหนึ่ง
นอนสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งก่อนนะ
อืมแต่คราวนี้นอนเร็ว
เออ
<laughs> แล้วก็ไปดูเมลเช้ามาแล้วก็ป๊าก็ไปเทคืนรถไปเทฉี่เทน้ำทิ้งน้ำทิ้งนู่นทิ้งนี่ ใช่ปะก็ไม่ทันรู้ว่ามัน cancel เรามาถึงที่เคาน์เตอร์เช็คอินอ้าว cancel ทำไงล่ะ
อยู่ดีๆก็ cancel
เราก็อยากมาเมลเมลเบิร์นเร็วๆ
ใช่เพราะว่าถ้าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าดีที่สุดอะตอนที่เรายังไม่ได้คุยแบบละเอียดใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าแบบว่าดีที่สุดอะจะบินพรุ่งนี้
คราวนี้แล้วยังไงของขวัญต้องเปลี่ยนเครื่อง อืม อืม อ
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมีแค่หนึ่งวันเองอะ
ืม เออ เพราะว่าสิบแปดเราต้องกลับแล้วใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเราก็เลย
ใช่อีกสองวันแล้วก็ต้องกลับเมืองไทยแล้วนะคะ
เออเราก็ป๊าก็เลยซื้อตั๋ว
แล้วไปเอา
กันใหม่ ก็คือนั่งอะไรนะคะ ยี่ห้ออะไรนะคะ
เวอร์จินออสเตรเลียออสเตรเลีย
Virgin ออสเตรเลีย Virgin แพงกว่าเดิมอีก
มันเวอร์จินไง
สามหมื่น
นั่น
สามหมื่น
ขากลับนี่เจ็บปวดเลยนะ บางคนเขานั่งบินไปต่างประเทศเลยนะ
เจ็บปวดเลยเนี่ยราคา
สาม
ไปกลับเนี่
นี่
หมื่นสามหมื่นเท่าไหร่นะคะ
ยบินบินไปต่างประเทศเลยขวัญไปอยู่กับป๊าก็ได้ไปดีเดียว
ราคานี่เจ็บปวดเลย
สามหมื่น
สามหมื่นประมาณสามหมื่นสองอ่ะ
สามหมื่นเก้าร้อยสามหมื่นเก้าร้อยสามหมื่นเก้าร้อย
เออประมาณสามหมื่นหนึ่งกว่าอะไรเงี้ย สุดยอดอ่ะ มาคราวนี้บินแพงกว่าเดิมแต่เดี๋ยวไปเคลมอันนั้น เคลมอันนั้นได้เท่าไหร่
หมื่นสอง
หมื่นสอง
แล้วเราต้องไปเอ่อว่าเขาเหรอคะ
โถ ให้ป๊าจัดการ
เราต้องพูด
ที่จริงอ่ะ delay พอว่านะ อันนี้ cancel flight เลย
นี่คือ delay เหมือนเมืองไทยเมืองไทยมัน
มันไม่ได้ delay นะ delay ก็คือแค่เลื่อนเวลา
เมืองไทย เมืองไทยมันเอ่อไม่ได้โหดขนาดนี้ เมืองไทยไม่ถึงแบบแบบ delay แต่ว่าไม่ถึงแบบ cancel flight
เออโอ้เกือบไปแล้วขวัญเกือบไม่ได้มาแล้ว
ไม่งั้นเขาบอกต้องรออีกทีกันวันพรุ่งนี้
เออแล้วรถก็คืนแล้วอะไรก็คืนแล้ว แต่ก็แก้ไขสถานการณ์ได้เร็ว
แล้วเราจะนอนที่ไหนตอนแล้วตอนแรกเราจะนอนที่ไหน
แล้วมาถึงที่เมลเบิร์นก็รอกระเป๋าช้าม
ช้า มากเลย
มาถึงได้กี่โมงป๊าบ่ายโมงครึ่งอ่ะ
บ่ายโมงครึ่ง
ดูดิตอนนี้กี่โมง
สองโมงบ่ายสาม
สี่โมง
สี่โมงเออ มาถึงถึงประมาณบ่ายสองอ่ะ
สี่โมงแล้วสี่โมงแล้ว
เนี่ยสี่โมงยี่สิบเพิ่ง
กระเป๋า กระเป๋าโหลดช้ามาก
เพิ่งได้
เออ
เพิ่งเพิ่งได้กระเป๋าตอนประมาณสามโมงแล้วก็อะไรแล้วก็แล้วก็
สามโมงกว่าแล้วก็
แล้วก็แท็กซี่
จอง Uber อีก จอง Uber เสร็จก็ มันไม่ตัดบัตรเครดิตแม่สักทีอ่ะ ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
อืมเหมือนบัตรเครดิตไหมบอกมันเขาบอกว่ามันหมดอายุ
มัน expire ทั้งที่มันก็ไม่ใช่ expire ใช่ป่ะ
จริง
อืม
คราวนี้ก็เลย ก็เลยแท็กซี่แล้วกัน เดินขึ้นไปอีกเดินลากกระเป๋าอย่างหนัก
เอ อไปอีก
กระเป๋ายังหนักมากอะสองใบอะของขวัญก็ปาไปใบนึงมั้ง <laughs> เสร็จแล้วเราก็นั่งแท็กซี่จนได้มาถึงที่อืม
โรงแรม
อ่า อันนี้ชื่ออะไรนะป๊า
ถ้าดีนะ
อาดีน่าถือว่า
อาดีนา
work สุดๆ โอเค
เสื้อ
จบการรีวิวเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ
หิวม
เสื้อรูปเมย์
โอเคค่ะ
ากนะคะ การปิดคลิปเราจะไม่พูดว่า
เออ
เอออะไรแบบว่าอย่าลืมติดกัน
เดี๋ยวเวลาไปเจอไอ้บริษัทที่เขาไอเนี่ย ซื้อขายคอนโดเราต้องไปดูก่อนว่า
รูปเมย์อะไม่เลือกเลย
ราคามันเท่าไหร่
เออซื้อเหรอ
ถ้าจะซื้อคอนโดไว้ที่ต่างประเทศเพื่อการลงทุนนะคะ อันนี้เราดูไว้ว่าเราอาจจะลงทุนไว้ที่ต่างประเทศสักที่หนึ่งเพื่อของขวัญ
พ่อหนูอยากอยู่
อาจจะ ได้
เผื่อ
เวลา
ได้
มาเรียนที่นี่
ของขวัญ
เรียนหรืออะไรก็แล้วแต่
แบบเนี้ย
อืม
เวลาขวัญมาเรียนอ่ะ
ไม่ได้ให้เขาเช่า
แต่เธอห้ามมาปาร์ตี้ที่นี่เด็ดขาด
ดีไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่
เธอจะชวนเพื่อน
เธอห้ามฉัน
มาปาร์ตี้ไม่ได
ถ้าซื้อไว้เนี่ยให้มาเป็นแหล่งซ่องสุมปาร์ตี้ไม่ได้เลย
้
ทำไมล่ะ
มาถึงไอ้ขวัญนี่
hang out
มีบาลากูมี
ตื้อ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 
มีบาลากูบาลากู
โอ้โ
hang out
hang out ไม่ได้
ห ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
Hi come come on my room come on party
โอ้ Welcome to my world ตื้อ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 
โอเคค่ะ
เออ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
เราเรา
คุณขวัญ
เราโอ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะไม่เราจะไม่ปิดคลิปแบบโอ้ยแล้วซูรินค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราจะปิดคลิปแบบ
นี่ Welcome to my world ตื้อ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 
เราจะปิดคลิปแบบตื้อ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 
ไปหิวแล้วหิว
บ๊ายบาย